สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในคลิปรีวิว deck นะ วันนี้เราจะรีวิว deck Scareclaw นะครับ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะ ก็เป็นผมว่าเป็น deck ที่ธีมเท่มากเลยอะน่าสนใจน่าเล่นนะ แล้วก็ถือว่าค่อนข้างจะมีคนเล่นเยอะนะครับ ช่วงคือมันเป็น deck ที่ออกมาในธีมของอ่ายูกิออกมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าแปลไทยเพิ่งจะมีนะครับเอ่อไม่แน่ใจว่ามันจะมีการ cover หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ก็เป็น deck ที่ถือว่า ถือว่าติด meta ก็พอได้อยู่นะ มีคนใช้เล่นใช้แข่งอยู่นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจอยากได้ deck ใหม่ๆไว้สู้แบบเป็น deck แนวๆไปสู้กับเพื่อนนะ ผมว่า deck นี้ น่าเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูการ์ดภายใน deck กันก่อนเลยนะครับ คือ deck นี้จะเป็น deck ธีมลิงนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวใบหน้าปกนะครับ คือตัวนี้นะ ชุบ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยตัวนี้เท่มากเลยนะลิงก์หนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าลิงก์ครบหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นของ deck นี้นะครับ จะมีอยู่ลิงก์สองใบ แล้วก็ส่วนที่เหลือจะเป็นลิงก์เสริมของ deck อื่นเอามาช่วยนะครับ พวกนี้ใบนี้ก็น่าน่าหามากเลยนะ คือใบนี้มันจะใช้คือทำ combo แต่ก่อนอาจจะเป็นใบนี้ เอา tuner กับธรรมดาเรียกตัวนี้ แล้วก็เรียกเอาตัวนี้ออกมาแล้วเสร็จปุ๊บก็มาทำเป็นตัวนี้ ซึ่งพลังมันจะแบบทำ โอ ที เค ได้นะครับ แต่ว่ารู้สึกปัจจุบันใบนี้จะถูกแบนหรือยังไงสักอย่างนึงนะ เดี๋ยวผมต้องตาม list สักหน่อยหนึ่งผมไม่ค่อยได้ตาม ban list เลยนะครับ มันช่วยช่วยเบรกความแบบ โอ ที เค ของตัวนั้นได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวการ์ดเสริมเป็น Synchro นะครับ เป็นใบนี้แล้วก็มี บาโลเนสนะครับใบนี้โหดมากเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ main deck นะครับ ก็จะมีใบนี้นะ อ่า ใบนี้เนี่ย คือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นของ deck นี้หรือเปล่านะ เออ อาจจะเป็นการ์ดเสริมเหมือนกัน ผมก็เลยยังชั่งชั่งใจอยู่ เพราะว่าผมไม่ไม่ได้จัด deck แนวนี้สักเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็จะมีพวกนี้นะครับหนึ่ง ชึบ ชื่อ deck Scareclaw นะ มันก็จะจะมีบอกอยู่ในอยู่นะ Scareclaw แต่ใบนี้ไม่ติดชื่อนะ แต่ก็ให้มาทั้ง deck นี้แล้วก็ deck หนึ่งห้าหกเก้านะครับ โอเค จะมีใบนี้ใบนี้ ใบนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างครบนะ เท่าที่ผมเคยเห็นนะ โอเค แล้วก็มีพวก hand trap นะครับ hand trap ให้มาเยอะมากเลยนะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบเลยนะ hand trap แบบครบทุกแนว การ search การ์ด การเล่นในการเล่นในสุสาน มีเอฟเฟกต์ทำลายด้วย มีใบเอฟเฟกต์ด้วย โอ้โห เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีการ์ดใบนี้ช่วยเสริม combo นะครับ เป็นน้องแมว reprint นะ แล้วก็มี artifact มาด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็น Scareclaw นะครับ Scareclaw อ๋อ Scareclaw ก็ของ deck นี้ดิ เออ ผมสับสนสุดๆ เออ Scareclaw ก็อยู่ใน deck นี้นะครับ อยู่ตรงนี้ โอเค ต่อมาจะเป็นส่วนของเวทมนต์นะครับ ก็จะมีใบนี้หนึ่ง สอง สาม เป็นเวทความเร็วสูงนะครับ แล้วก็มีเวทต่อเนื่องหนึ่ง เวท field หนึ่งนะครับ พวกนี้ ต่อมาส่วนของเวทเสริมนะครับ ก็จะมีชุบชีวิต มี Lightning มี Call by the Grave มี Droplet อ่ามี Cross Out อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของกับดักก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามใบกับดักปกติ หนึ่ง สอง แล้วก็กับดักต่อเนื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น Infinite Impermanence เป็นกับดักเสริมหนึ่งใบนะครับ ประมาณนี้ สำหรับการ์ดภายใน deck หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ Scareclaw นะครับผมว่าการ์ดถือว่าค่อนข้างครบเลยนะ ถ้าเกิดใครสนใจจะจัดผมว่าน่าเล่นนะครับ deck นี้ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะรีวิวการ์ดภายใน deck ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะหาหาเวลามาอธิบายเอฟเฟกต์นะคือ ค่อนข้างแบบ ติดธุระสุดๆนะครับ แต่ว่าจะพยายามทำให้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิปสอนจัด deck ซึ่งผม <laughs> มีหลาย deck มากเลยที่ยังไม่ได้จัดนะ ก็จะไล่ไปตั้งแต่หนึ่งห้าหกสี่อะไรอะไรเก่าๆมากเลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปตามทำแน่นอนครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย